จริยาแอนโฟเน่ค่ะ อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ วันนี้มาอัปเดตการทำศัลยกรรมดึงหน้าครบ หนึ่ง เดือนค่ะ เป็นการผ่าตัดครั้งใหญ่ครั้งแรกในชีวิตตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่พี่นกทำไปทั้งหมดนะคะ มี sub-brow lift ผ่าตัดถุงใต้ตา ดึงหน้า full face สามส่วนเลยค่ะ ดึงคอตัดไขมันใต้คางดูดเหนียง เติมไขมันบริเวณหน้าแก้มร่องแก้ม และทำ พี อาร์ พี ค่ะ พี่ happy นะ เพราะว่าตาเนี่ยมันมีความยกตาชัดขึ้น พอดึงไปแล้วเนี่ยพี่ว่าได้ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นพี่ในกี่สิบปีเนาะมันย้อนกลับมา อะไรที่ห้อยที่ย้อยนะคะ คุณหมอเก็บให้เรียบเลยค่ะ ที่ W เนี่ยจะดึงหน้าที่ชั้นลึกเท่านั้นค่ะ ดึงหน้าลงลึกถึงชั้น สแมส นะคะ หน้าดูตึงกระชับ แต่ยังเป็นธรรมชาติค่ะ แผลเล็กมากค่ะ หาแทบไม่เจอเลยค่ะ ต้องที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ ที่พี่ไว้ใจ